ลองก้า น้ำลำไยเย็นซ่า ลองก้า ลองกินดิ
เอ้าพ่อใหญ่ใจไปใส่นี่
เอ้ามึงก็เห็นอยู่ก็ที่ไปหาปลาด้วยเนาะ
อ๋อพอดีเลยข่อยกำลังอยากกินปลาพอดีเลย
อยากกินปลา
เมนจ้า
อุ้ย
เอาจังสี่บ่ถ้าเจ้าให้ปลาข่อย ข่อยสิให้เฮ็ด
โอ้ย อีหลีติ
ก็อีหลีนั่นด้วย
เฮ้ยที่นั่ง มึงคิดเบิ่งให้ดีเด้อเสียเฮ็ดนี่
โอ้ยก็บ่ได้คิดหลายดอกก็ให้เลย
โอ้ย เฮ็ดอยู่ไส
อยู่บ้านข่อยพุ่นเด้
โอ้ยสั้นๆถ่ายอยู่บ้านเลยเด้อ
จ้า
เดี๋ยวพ่อยังสิพ่อไปหาปลา
จ้า
เออ
ดักข้างว่าไงไปดักดักเร็วเฮ้ยเดี๋ยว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  หยุดหยุดอย่าว่าไปเอ๊ะ
เออ
มันนี่เป็นอย่างเนาะผิวปากอารมณ์ดีแท้
เออ
ที่ไปไหนอ่ะ
จะไปหาปลา
ไปหาปลา
เออ
พอดีเลย ข่อยซื้อเหล้ามาขาดกับแก้ม
กูบ่กิน
เป็นอย่างคือบ่กิน
กูบ่อยาก
เป็นอย่างคือบ่อยากจะอยากยังอ่ะ
กูอยากอ่ะ โอ้ยปานเทพ
ยัง
กูจะเฝ้าไป
บอกเพี้ยว มึงว่าบ่พ่อใหญ่นี่แปลกๆบ่
เออตะกี้เรากินเหล้าเก่งกระดอ
ส่วนย่างไหนเรากินแน่นั่นแต่เมื่อเนี่ยเราปฏิเสธเราบ่กิน
เออว่ะ
อ้ายว่าพ่อใหญ่เนี่ยเรามีหยังแปลกๆแน่นอน
ข่อยก็ว่าคือเจ้า
ปะเฮาตามไปเบิ่งมีหยัง
โอ้โอ้โอ้ โหคอใหญ่โอ้ย
โอ้ย สองคนนี่อีหยังกันกระโดดกระเดียดแล้วนี่
อ้าวสาวๆน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วกินน้ำก่อน
โอ้ ยกำลังหิวพอดีเลย โอ้ยบริอยากกินน้ำได้ด้วยนี่ไอ้แต้แว้ดใส่ว่าไม่น่ากินสิกินก็เห็นสิมีหยังเลย
อ้าวแนวกินนี่กำลังเดินทางมาอยู่แต่ว่าเฮ็ดที่ให้ซื้อมานี่ซื้อมาบ่
ซื้อมาจ้า หลายเลย
ดีมากมื้อนี้เนี่ยพวกเข้าเนี่ยก็จะกินปลาคอใหญ่
ว้าว ปลาคอไงอยากกินบ่ได้ตกถึงท้องโดนแล้วได้กินแต่หอยกระจีหลี่นะ
ปลาคอใหญ่มาหมดแล้ว แต่มันอยู่ว่าล่ะเธอ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ว้าว้าว้า
ดปลาคอใหญ่อีหลีมาเนาะ
เฮ้ย แต่ว่า
มาจังได
พี่ว่าสิเฮ็ด
เอาไก่เฮ็ดอยู่ล่ะ
เอ็ดเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สิเฮ็ดไผล่ะ
เอ้าก็เฮ็ดเบิดสี่คนนี่
เฮ็ดเบิดสี่คน
แม่น
โอ้ยโอ้โอ้ปลาไปปลาไปบ่ไหวแล้วโอ้ย
เอาสนะเฮ็ด
เฮ็ด
จ้ะ
โอ้ยเฮ็ดเอ้ย
พ่อใหญ่ ข่อยหูเด้ว่าเจ้าอะคิดอีหยังอยู่
คิดยังอยู่เนี่ยปานเทพ
แต่ก็คิดว่าที่ได้เฮ็ดบัดเป็นสี่คนนี้
แม่นแล้ว
เฮ้ยปานเทพ เรารอเฉลี่ยอยู่แถวนี้เลย
เดี๋ยวนะอันนี้เฮ็ดบอก เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดหยังแน่ อันนี้พ่อใหญ่อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดขอนขาว
มันบ่แม่น นางถือเบิ่งถือเบิ่งเอ้ย อันเนี้ยเขาเอิ้นว่าเห็ดนางฟ้า อันนี้เห็ดอีหยัง
โอ้ยอันนี้เขาเอื้อนว่า เห็ดปวกญี่ปุ่น
มันบ่แม่น
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ สองสาวลองถือเบิ่ง อันเนี้ยเขาเอิ้นว่าเห็ดเพาะ
มันพอจังใดบักปานเทพ
เอากระเบื้องนี่เนี่ยทั้งขาว อ้ออ้อเวลาเคลียร์ดังปะปะ
แม่นแม่น โอ้ถึงโอ้ถึงโอ้ถึง
อันนี้เนี่ยอันเนี้ยเห็ดอีหยัง
เฮ้ยนี่เขาเอิ้นเห็ดนางฟ้า
มันบ่แม่น
ฮะ
สาวแพน มันนี่แม่ใกล้ใกล้ใกล้ เอ้ยอ่ะถือเบิ้ง
บ่แม่นเห็ดนางฟ้า คือสั่นก็ต้องเป็นเห็ดเทพธิดาหรือว่าเห็ดเทพพี่ล่ะล่ะ
มันบ่แม่น
เขาเอิ้นว่าเห็ดหยัง
เขาเอิ้นว่า เห็ดปวกเห็ดปวก
ลองก้า น้ำลำไยเย็นซ่า ลองก้า ลองกินดิ
เอ้ยไอ้แต้แว้ด
หืม
เอ้ยเป็นยังแปลกๆเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเจ็บแม่แพน
เจ็บเจ็บอีหยังเอ้ย
โอ้ยก็เจ็บอันน้องน้อยนี่แม่
น้องน้อยอืม อยู่ดีๆคือสิเจ็บได้เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย เจ็บปานนั้นเลยนะ
แม่
มันมันมันเกิดอย่างขึ้นเอ้ยคือสิเจ็บ
กับเมื่อคืนเนี่ยว่ามีคนอยู่บ้านเอ้ยถือของคืน
ถือของคืน
แม่
แล้วผู้ใดของคืนเอ้ย
เอ้ยเอามาลูกเอ้ยตาบอดแม่
แล้วจะจังไดดีเขาจะเขาจะไปแจ้งตำรวจเอ้ยให้ตำรวจมาสอบสวนบนเอ้ยเนาะมานี่มานี่มาอยู่นี่อยู่นี่ป้าป้าป้าย่างดีๆโอ้ยเอ้ยเออเออเออระวังเด้อ
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้อีละใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นว่างไปก่อนว่างไปก่อน อ่ะนั่งนั่งนั่งลูกนั่งเร็วเร็ว ทางนี้ นั่งลงนั่งลงเออ โอ้ยเป็นอย่างน้อนี่
โอ้กระตาบอดมองไม่เห็นบ่เนี่ยคนตาบอดเนี่ยถามอีหยังเนี่ย
เอาดิ
แม่น
ตาบอดดินี่ ไม่ไปดิ
เอากับสายสื่อพิเศษปานเทพมาเด้
พิเศษจังไหนวะ
พิเศษหาสิบธรรมดาสี่สิบ
มันเป็นก๋วยเตี๋ยว มาอย่างนี่
เอาเอาแฟ้มคดีมาให้
คดีไหนวะ
คดีเด็ด
โอ้ย
คดีนี้คดีนี้
คดีนี้บ่
โอ้ยยอมเป็น
โอ้ เออแล้วเราก็ไปหาเห็นแนวอื่นไป
อ๋อเฮ็ดบ่ได้ครับเพราะเป็นผมเป็นสายสืบต้องมาสอบสวนด้วยตัวเอง สืบมาแล้วก็ต้องสอบสวนน้ำกันแหม
พี่
อืมเป็นตำรวจมาจากปีแล้ว
สามสิบปี
อุ้ยเผาถึงซื้อ ป้ามันเป็นตำรวจคดีเด็ดตำรวจนอกเจ้าอะไร รอเล่นรอเล่น
รอเล่นเนาะ เดี๋ยวสอบสวนเขาก่อนดิ
สอบสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเรื่องอีหยังขึ้นค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า
คือว่าคือว่าเรื่องของหนูนะคะเมื่อคืนน่ะเราอยู่บ้านผู้เดียวแล้วก็มีคนหลายสี่คนนะคะบุกเข้ามาข่มขืนเพิ่น
ฮะข่มขืน
ผู้ใดคือบังอาจกล้าข่มขืนวะ
เฮ้ย สอบสวนเขาอยู่นี่
ครับ
อยู่ซื่อ
ครับครับครับ
เออ ลองเรามาเบิ่งกันนะ
คือมันเป็นยังไง
เออ
เออจ้าครับเข้าใจแล้วบ่ครับ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจว่าจากไหนครับ เฮ้ย ของเพื่อน
เอ้าติ
เออ
ใจเย็นๆใจเย็นๆตั้งสติ เรียบเลี่ยงเรียบเลี่ยงคำบอกเจ้าของให้ดีๆอ้าว อันมันเป็นยังไงมันมาสี่คนนี่มันเห็ดพ้องกันทั้งสี่คนเลยบ่
บอมัน มันมันเห็ดทีละคน
โอ้
โอ้ย
ยหายใจมาเลย
เฮ้ยใจหายเอาละเอาละเอาละใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะ เรามากันนะว่าบักแรกมันเป็นจังไหน
บักแรกนี่หนูมันต้องเป็นหมอแน่ๆเลย
คือรู้ว่าเขาเป็นหมอ
ก็มาให้หนูพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็ให้นอนซื่อๆแล้วก็บอกหนูว่าเจ็บมึงใดบ่เฮ็ดจังซี่เจ็บบ่จังซี่
เฮ้ย นั่นอีหลีบอกเป็นหมออีหลีบอกปานเทพ
แม่นแม่นหมอคักๆตอนผมไปโรงพยาบาลนะ หมอบอกให้ผมนะพลิกซ้ายพลิกขวาเวลาหมอเสียเข็มแทงจึ๊กหมอถามว่าเจ็บบ่เจ็บบ่บอกคือจังสี่เลย
นี่
แม่นจ้า
เออแล้วบักที่สองเด็กเป็นไหน
บักที่สองเนี่ยหนูว่ามันตกเป็นพนักงานเอกชนแท้ๆเลย
จังไหนเป็นพนักงานเอกชนเนี่ย
ก็มันเฮ็ดบ่เศร้าบ่หยุดจากเดียวเฮ็ดเป็นชั่วโมงโปหมดแล้วเอ็ดดูหลาย
แล้วคนที่สามเด้
บักที่สามเนี่ยหนูว่านะมันต้องเป็นครูแน่ๆเลย
คือว่าเขาเป็นคู่
ก็มันน่ะสอนให้หนูเฮ็ดท่านั่นเฮ็ดท่านี่แล้วก็ตีด่าหนูเปี้ยเปี้ยบอกว่าสอนมาจำสอนมาจำ
แม่นนี่จะสิ่งได้คู่เนี่ยตีดังเพี้ยเพี้ยสมบูรณ์สมบูรณ์คือกันเลย
แล้วคนที่สี่เด้
บักที่สี่นี่หนูว่ามันเป็นทหารแท้ๆเลย
ไงคือว่าเป็นทหาร
ก็มันเฮ็ดไปหายไปเฮ็ดไปหายไปมันว่าหนูมึงสิห้องสิไห้ให้หยังกูเอาความสุขมาคืนให้มึงมึงมามักติกูเอาความสุขมาคืนให้มึงมึงมามักติ
เป็นยังจ้า
เออเออเออคือคือจังสิอยากเข้าความสุขมาคืนให้เฮาน้ำเหมือนนะ
กระสันจ้าจ้าแฟนระวังนี่เด้อไปกัดมานะจ๊ะ
เอ้าไปแล้ว
ไปแล้ว
ค่อยค่อยค่อยก็ไปแล้วนะจ้ามีมีงานในเที่ยว
อันเรื่อยแจ้งแล้วแล้วเมื่อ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 
เอ้า เออเอออันนี้นิทานก้อมนิทานก้อมจะซีเรียสเด้
ลองก้าน้ำลำไยเย็นซ่าลองก้าลองกินดิ
หยุด
บ่ทันแล้ว
ตอนตอนหรือน้ำหรือเอ้ย
เป็นน้ำแค่เด้
ตอน
โอ้ยมีของน้ำกูปะเขากูมาปล่อยมี
โอ้ยกินตำบักม่วงมากยุ่งไว้บ่ทัน
โอ้ระวังกินบ่ค่อยดี
เออเอ้ยว่าเพื่อนว่ามื้อนี้เอ้ยได้พลอยปานเทพบ่
บ่ได้พอมีหยังกันแล้วอ่ะ
เออ ก็เมื่อคืนว่านน่ะมีคนไปจอบเบิงคอยอาบน้ำมันคอยแล่นออกมาคุบไว้คุบไว้ดิ้นไปดิ้นมา แต่ว่าคอยจับหัวแล้วมันลื่นปึดลื่นปึดแหม
แล้วเราเห็นหยังอีกอ่ะ
อืมก็ตอนที่คบกันน่ะเราก็จับนั่นจับนี่จับน้องจับดากจับโตคอย สุดท้ายคอยคุบไว้บ่ไหวก็เลยหนีไปได้แหม
เฮ้ยคือกันกับเอื้อยเลยเมื่อวานไอ้ก็ถือแบบนี้
บอถือจังไดล่ะ
กับลอยมาทางหลังน่ะแม่
เฮ้ยลอยมาข้างหลังเลยเฮ็ดอีหยังอีก
ก็จับนั่นจับนี่แล้วก็ โอ้เฮ็ดแบบเดียวกับแพ้น่ะแต่ว่าเลิกกว่า
โอ้ยเลิกกว่าจังไดล่ะ
อืมไอ้ว่าว
แบบนี้น่ะคนที่น่าสงสัยที่สุดน่ะก็คือไอ้ปานเทพ
แม่นถ้าจังสั่นเฮาต้องไปหาจ่าเด็ด
อืมให้เราจัดการ
หยุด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 เฮ้ยนี่ตำรวจแกแกขัดขืนเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เพียวสายสืบ
ครับผมจ่าเด็ด
เป็นไงสายสืบเพียวพวกค้ายาเนี่ยจับมันได้บ่
อุ้ยปล่อยมันฆ่าไปเลย
เอ้า ปล่อยมันฆ่าจังไหนมันฆ่ายาบ้าไหม
อุ้ยมันไม่เป็นยาบ้า
ยาอย่างวะ
ยาฆ่ายาเห็นไหม
ยาฆ่ายา
เออ
เพียวสายสืบเอ้ยให้ไปจับยาบ้าไปได้ยาฆ่ายาเสียซื่อสายสืบมาเลยเนี่ยเดี๋ยวส่งให้คณะกรรมการปปชกกตสบมซะนี่
เอาสสนำเลยนะจ๊ะ
ส่งปีใหม่พอดีเลย
เฮ้ยโอ้ย
จ่าเด็ด ข่อยสองคนมีเรื่องมาลองความเป็นทุกข์
ข่อยนะถึงแค่นั้นนะจ๊ะ
ฮะเฮ็ดอะไรอาจารย์มันไหนมันเฮ็ดจังไหน
จับมองนี่มองนี่
โอ้โห แล้วแล้วเจ้าแล้วมันเฮ็ดจังไหน
มันก็จับนี่จับนี่แล้วมันก็จก
โอ้ มันจก
โอ้ย โอ้ย บ่ต้องบอกก็ได้หูแล้ว
โอ้มันจก
เดี๋ยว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  หูบ่ว่ามันเป็นไผ
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นไผแต่ว่าตอนที่ข่อยจับไปที่หัวน่ะมันลื่นปืดลื่นปืดจังสิเลย
นั่นนั่นจ้าจ้ามันสิเป็นไผบ่ได้หัวลื่นๆคือจังเอียดจังสินอกจากบัก
ปานเทพ
มา มา มา
จ้าเด็ด
ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
โอ้ นี่มันเป็นกลยุทธ์ยุทธวิธีและกุศโลบาย
เว้าหยังนี่จ้าเด็ดบอกให้มันหูเรื่องนั่นแหม
เออนี่ละมันเป็นการล่อจับบักปานเทพกันจังวะ
เอ้า
แม่น
แล้วมันสิได้ผลติ
เออน่าได้ผลตำรวจเขาสอนกันมาแต่โบราณโบราณคนนี้นี่นี่แหละวิธีล่อจับของตำรวจละเออเดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวมันกลับมาอ่ะมามาลูกมามาลูกมา
เฮ็ดหยังนี่จ้าเด็ด
โอ้ยนี่มันต้องใส่หลักวิทยาศาสตร์บวกกับไสยศาสตร์
แล้วมันสิได้ผลติ
เออนะได้ผลแน่นอนนี่เขาใส่มาแต่สมัยโบราณโบราณแล้วอ้าวมามามา เท่ากับ ปักเลยบาทเนี่ยนี่
อืมแบบนี้มัน สิไหวบ่จ้ะ
อืม
เออโทษโทษครับ
โอ้ย
มีเหลามีกระเพียบ ชื่นใจ ว้ายมันคิด
เฮ้ยบักปานเทพจับได้แล้วมานี่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือมาจับข่อยเฮ็ดหยัง
มานี่ กูจ้ากูจ้า
เออจ้านั่นแหละมาจับอีหยังเนี่ย
นี่นี่ผู้เสียหายเนี่ยเขามาแจ้งความ
แจ้งความอีหยัง
มึงไปเฮ็ดอนาจารเขา
อนาจารอีหยังจ้า
นี่ล่ะ น้องแพทย์บอกมันไป
ก็เมื่อวันก่อนน่ะเจ้าไปจอบเบิงข่อยอาบน้ำพอข่อยแล่นเขาไปคุบเจ้าได้เจ้าก็ดิ้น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 แล้วเจ้าก็จับบองนี่จับบองนี่ของข่อยนั่นเด้
โอ้ยแต้แว้ดบอกมันไป
ข่อยอ่ะกระถือคือกันจกพ่อ
นี่ละบักปานเทพนี่
เอ้าใส่ละหลักฐานว่าเป็นข่อยอ่ะ
อ้าว
ก็ตอนที่ข่อยจับเจ้าน่ะข่อยจับหัวแล้วมันก็ลื่นปื้ดลื่นปื้ดจังสิมีเจ้าผู้เดียวนั่นล่ะหมู่บ้านเท่านั้น
โอ้ยหัวเลื่อนคือไอ้อ่ะหมู่บ้านอื่นก็มีโลกนี้ก็มีคือกันเพราะไม่มีไอ้ผู้เดียว
เออ
บ่แม่นเป็นไผไม่ได้ดอกนอกจากเจ้าผู้เดียว
โอ้ยแต้แว้ดยิ่งเจ้านี่บ่เพราะใส่อยากจัดอยากบายอยากชกหรอก
เป็นหยัง
กินบ่ดี เนี่ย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 
บักปานเทพนี่ หลักฐานติดนิ้วเลยนี่ นี่แหละ หลักฐานชัดเจนเลย
ขอดครับสี่สามสอง
อืมคือกันเลยเมื่อวานไอ้ก็ถือคือกันเมื่อวานไอ้ก็ถือคือกันไอ้ไอ้ บ่แม่นเป็นไปว่าได้ดอกนอกจากเจ้าผู้เดียว
ทำไมทำไมเป็นไพ่บ่ได้
เป็นไผบ่ได้
ไอ้ก็ถือคือกันพร้อมถือจกพร้อมถือจก พร้อมถือจก
จกพร้อม
พร้อม
จกพร้อม
ลองก้า น้ำลำไยเย็นซ่า ลองก้า ลองกินดิ
คิวที่หกสิบ เก้า นายแสงข้าวกับนายรถถังเชิญเข้ามาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ไม่น้องหมอทำไมผีความเป็นระยะ
ผีไหน
ผมกับว่าพี่นั่นแหละ
ห้องหนังเลยนี่วะ
หมอตื่นยังอ่ะ
ไผนี่
บ่เป็นผีเป็นล่ามเป็นล่าม
เป็นล่าม
เออ
ล่ามมาอย่างล่ะ
เอ้าก็คือว่าไอ้คนไข่สองคนผัวเมียเนี่ยเขาเป็นคนต่างศาสตร์ผัวเป็นต่างศาสตร์ เมียน่ะเป็นใบ
โอ้
เออนั่งนั่งนั่ง
นั่งก่อนค่ะ
แล้ว เขาเป็นอย่างมากล่ะ
อ่ะอ่ะจอยที่ก็จอยละโอ้ยชั่วก็โอ้โอ้โอ้
哎呀，哦，พ่อจ๋าใช่ไหมพอตัวใหญ่สาวอ่ะถ้า有佢哋讲相个咧，我哋啊，快啲啊，快啊，พบพบ他点进来，屁股那个，快点啊，我就进来过来你卡的话，佢这个快卡的啊，佢就说你个多啊，对。
แปลว่ายังจ้ะ
เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึง
บ่ได้ได้ค่ะนี่โรงพยาบาลตีมือเลย
โอ้ยนิดเดียวก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้
เออก็คือว่าเขาสองคนผัวเมียเขาไปในป่าผู้ดีบรรยากาศมันดีมันเต็มใจ เขาสองคนกันเลยปาบปาบปาบ
ปาบปาบอีหยัง
เออก็เลย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
จึ๊กอีหยังล่ะนี่
ก็ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
แล้วก็แจ๊ะ
โอ้ยพยาบาลพอแล้วหู้อยู่นี่นี่ว่าหู้นี่เป็นปะเอ้ยหัวซีปันนี่ล่ะ
เพราะเพราะอันนั้นเรียบร้อยแล้วพอดีในป่าเนี่ยเขาสองคนไปเจอหมามุ้ยมันก็เลยขั้นนะ
โอ้ขั้นขั้น
ขั้น
คนไข่ผู้หญิงเนี่ยเป็นอย่าง
คนไข่ผู้หญิงบอกเดี๋ยวจะทำให้แบะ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 
อ๋ออ๋อบ้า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 
ว้ายเจ๊ตัวแกว่าเต่าอยู่อ่ะตัวใจอยู่แค่ก่อนตั้งตัวเดียวตัวใจครับเลย ตัวใจตัวใจ ผมไป ตัวเนี่ย
พยาบาล โอ้ย เอ้าแล้วใส่เป็นคนต่างชาติคือว่าภาษาบ้านเฮาได้
เออคือว่าบางคำมันคล้ายกันครับ
คล้ายกัน
แม่นแม่นแม่น
แปลว่าอย่างอ่ะ
ก็คือว่า อย่าอย่าเฮ็ดจังสีอีก
โอ้ซัวแท้
เออ
ซัวแท้อย่าเฮ็ดอีกเด้อเด้อเออจ้ะอ่าแล้วเมื่อกี้มายิ่งเพิ่นบอกว่าจังไดอ่ะ
เออก็คือว่าสองคนเฮ็ดกินแล้วไม่ยิ่งไปเอากางเกงในตากไว้กิ่งไม้ไปโดนมามุยเอามาใส่มันก็ได้ขั้นนะ
โอ้ขั้น
เออ
แล้วขั้นมองไหนล่ะ
เออ มองตรงกลางนะ
ตรงกลาง
เออ
กลางไหนอ่ะ
ขนาดเล็กนะ
โอ้ ข้าสันหมอต้องขอตรวจแผลหน่อยเด้อมาขอตรวจแผลหน่อย
เฮ้ยตัวไอ้เต่าสาวเต่าไอ้อ่ะช่วยอ่ะเฮ้ยตัวจะไปตัวนี้โอ้ยตัวใจอ่ะ
ว่าจังไดอะ
เขาบอกว่าเมียหมอกับเมียสิไปเบิ่งเขาเมียเขาอีหยังเขาหวง
โอ้บ่ เอ้า
นั่งลง
พยาบาลฟังออกแล้วนี่
เออออกเมื่อกี้นี่ละ
โอ
นั่งลงค้อยตรวจเอง
เก่งเนาะ
อืมใส่มาเบิงแม่ลุกขึ้นเลยค่ะ ไหนมาดูสิ คุยลูกบุกจักไก่ไล่ขาดเขาเลย
我要抬个咋抬，เขาจะ อ่าตามนี้จะว่าใจอ่ะใจเจ๋
เขาว่าจังไดล่ะ
ข่อยถามเขาว่าอัน ของผู้สาวคือมีกลิ่นแห้งบ่เนี่ย เขาว่าอัน เขามากินแบบนี้บ่ให้ยอมให้ผู้สาวเขาล้าง
โอ้
嘿，他头先搞他
โอ้โอ้
啥啦？
อีหลีบ่ล่ะ
แมน
โอ้ อะ เดี๋ยวหมอสั่งยาให้เด้อ
ให้老太，少话打，会养他吗？小小。
อ๋อ เขาเขาถามว่ากินจังไหน
อ๋อก็กินตามฉลากแหละฉลากมันเขียนบอกอยู่
อ๋ออ่าตัวชุดอะไรเอาตัวไหนชุดชุดชี้อะไรกัน还有话哦，
好，这样，好，我调笑的，好的，要要要，再见，好，讲，我看谢谢。
เอ้า นี่ คนไข้ยังบ่หายคันอีกบ่
เออไอ้โรคขั้นน่ะหายแล้วครับแต่ว่าโรคกล้ามเนื้ออักเสบมาแทน
กล้ามเนื้ออักเสบ
แม่น
เอ้าเราเป็นหยังคือกล้ามเนื้ออักเสบ
เอ่อเอ่อชัวชัวด้วยชัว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 
哦，搞一下，我这个来，可个我的，哎，搞下，可点下，呃，没躲开吧，我操，我找个小娃多要想。
อ๋อ
อ๋อเขาทำตามที่หมอสั่งอะนะ
ฮะ สั่งจังไหน
เอาก็นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหไม่ไหว
ไหนคอยเบิ่งฮะ หมอก็เขียนแบบนี้
เขียนจังไหนอะ
เช้าเย็นกลางวันเย็น แยะสามเวลาเลยแยะสามเวลาเลย
ฮะมาบัง โอ้ยอันนี้มันหม้อมากบ่แม่นย่อยักษ์มันอ่านว่าเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดกลางวันหนึ่งเม็ด
ไปเขียนให้เขาไหมเลย
โอ้ บอกคนนี้เดี๋ยวหมอเขียนให้ไหม
อ่าแบบแบบแบบเอาหัวเราเที่ยวแล้ว
อ๋อบ้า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  อ๋อโอเคโอเคโอเค บ่ต้องเขียนใหม่แล้วแต่ว่าเขียนเพิ่มเป็นก้อนนอนหนึ่งเยะเป็นซีเยะเป็นก้อนนอนหนึ่งเยะเป็นซีเยะ
ซีเยะ
แม่น
哎呀，小小小小小，
抓起
小小
我
我。
我叫我几个多万，我我要啥呀？这把叫我自由过呀多钱？โอ้ยตัวตัวจริงสุดท้ายโอ้ย
ลองก้า น้ำลำไยเย็นซ่า ลองก้า ลองกินดิ